เบิ่งพี่น้อง เบิ่งดีกว่า สมาชิกข่อยนะ มาอยู่พี้เบิด เบิ่งกว่า ดุกดิกก็มา ปีโป้ก็บ่เมือเลยนี่ เบิ่งแน่นี่ ฮะ พี่ช้างเพิ่นพากันมาติดอยู่นี่บาดนี่ แต่พ่อบ่เห็นเพิ่นนางดุกดิก เอิ้นกินข้าวก็บ่เห็น โอ้ เบิ่งเต็มอยู่นี่ เบิ่งดีกว่า มาแล้วก็แล่นฮับ <laughs> นางดุกดิก เอ้ย ซุมเจ้านี่เบิ่งกว่า โอ้ โอ้ ขนาดเลย โอ้ มาอยู่นำลูก ลูกบ่เมือแล้วบ่ ลูกบ่เมือแล้วก็มาหาลูกแล้วบาดนี้ ปีโป้บ่เมือเด้ ปีโป้มาพี้เลย เบิ่งนางน้ำตาลนี่ก็ลูกเพิ่น อันนี้ก็ลูกเพิ่นนี่ เบิ่งก่อน บักปีโป้นะ เขามาอ้วน <laughs> เขามาอ้วนปีโป้นี่ ป๊าด โพดได้ เด็กกระโดด มาอยู่เต็มอยู่นำนางหล้าพี้ พี่น้องเอ้ย เท่าใดโตเบิ่งกว่า เบิ่งผู้ เจ้าข้าวในไสให้กิน ตั้งมาโฮมกินข้าวแต่นำนางหล้านี่บะ สูนี่บะ ป๊าด นี่ อันนี้ก็ลิบเข้าไปนี่ นี่ โพน บ่นอนบ่นี่ <laughs> เออ พี่ช้างเพิ่นอยากมานำอยู่พี้แท้วะ อ้าว ลูกเพิ่นบ่เมือได้ซั่น ปีโป้บ่เมือ ก็มาแล้วนางดุกดิกก็ได้ เฮ็ดได้ไดซะ ฮะ มันสิเมือหยัง มันบ่เมือหยังวะ จังว่าดุกดิกจังมานะ มันบ่เมือ จังว่าข่อยนำเพิ่นมานำเบิ่งเพิ่นเดี๋ยวนี้
อีมนต์หั่น ว่ายังมนต์หั่น อยู่ตอนหั่น
เออ บ่ยัง มื้ออื่นบ่เมือ
ให้อัน อามว่าเป็นแม่ไปหาน้องสาว จะน้องสาวจะมาได้บ่
เออ
เพิ่นว่าบ่เห็น มันตัวกู
ผักนางหล้าก็งามเดี๋ยวนี้ มาบัดนี้แฮงงาม มาบ่สองมื้อมาถ่ายบ่งาม เออ โห เขียวเบิดผักเพิ่นนะ
ตัวมาแต่ไสวะ
เมือเฮือนน่ะเด้ เอาสุกสารไปขายให้สะแดงสองสอบ อย่าไปเหยียบสวนผัก สอบปูน ขายสอบ 30 พัน ก็มากินข้าวนำข่อยในเฮือนน่ะนะ เฒ่าหำ แล้วก็ลงไปเด้อเด้
เอาฉันมาให้ดำอยู่พุ่นว่ะ เอามาได้
งามเลย ผักเพิ่น เออ
แม่ อย่าทอดผักแม่
แตกหูแตกตาแล้วบัดนี้ <laughs> มาอึเพิ่น บง สมสวนน้อย
สบายดี
อยู่
สบายดีพี่น้อง ยังสิขยายบักแตง ยังสิกัด
ใบยังใบกระเทียมบ่น่ะ โอ้ย เอาสิไปตำบักหุ่ง
เอา
เออ เดี๋ยวสิปิดบักหุ่งตำมื้อนี้ คืออยากตำบักหุ่งมื้อนี้ สิปิดบักหุ่งตำอยู่นี่ เออ นะ เพิ่นบงหมากเล่น เพิ่นใส่กระถาง งามจังหลาย ป้าปลูกหยังก็งาม แปลกหูแปลกตาเด้
ย่องได้
แต่อันดินเพิ่นก็ได้ส่ำนี้ บ่อนปลูกเพิ่นก็ได้ <laughs> ส่ำใด โอ้ย ปานใดจะเก็บจะกินส่ำนี้ก็ได้ คักแล้ว หมากบวบก็จะน่ะก็ได้กินได้เด็ดยอดแล้วนี่ หมากบวบนี่ก็ เป็นยอดงามเลยหมากบวบก็ได้ บรรยากาศร่มรื่น แม่หมอนยำข้าวจี่เด้อพี่น้อง นางหล้าเพิ่นทอดข้าว ลมลมหมดนี่เห็นบ่ เอาลงหมดแล้วบ่หมากมี่ หมากมี่เอาลงหมดแล้ว บรรยากาศข้างนอก
เปิดเตา
นี่ก็แม่มอนมาเสริมสวยเด้อพี่น้อง ทำเล็บนี่ สีแดงใจวาย นี่ก็มือนี่ งามบ่ นี่สีทองมือนี่ แล้วเรียบร้อย แล้วเรียบร้อย รักสวยรักงาม ทำเล็บพี่น้องเลย ตีนนี่ต้องเอาแดง สีเจ็มๆ เลยตีนนะ
ถืกหรือแพงสีแดงไว้ก่อน
ถืกหรือแพงก็สีแดงไว้ก่อน แดงนี่บ่ได้ขาดอะ อยู่เฮือนน่ะก็มีแต่สีแดงนะ สีทาเล็บอยู่เฮือน ซื้อ แล้วเธอบ่ได้มาหาโตกะทาเอง บรรยากาศแคมทาง หลักไหลแต่เสียงรถแต่อยู่แคมทาง เสียงรถ เดี๋ยวนี้รถพ่วงหลายหลายเข้าบ้านเฮาเนาะ มีแต่รถพ่วง รถเวียด รถลาว รถไทย เข้ามาเดี๋ยวนี้ สีหมากหวดสุก เขาเอิ้น สีหมากหวดสุก แดงซ้ำ
ถ้าสองสามลำงาม
สองลำพอดี หวดสุก งาม
ขับเป็นตาย้านได้รถเนี่ย
เออ
เบียดเอาเบียดเอาเลย
เป็นตาย้านเลยจ้ะวะ ข่อยแล้วคันไปข่อยจอดซะก่อนได้ข่อยย้าน ลมมันปลิวได้ลมมันแฮงได้ รถอันนี้เลย รถพ่วงรถม็อกนี่ ไปซ่าๆแคมทางแล้วก็ให้เพิ่นไปก่อน
นั่งอยู่
งามบ่
นั่งอยู่ผู้เดียวบ่สเดียว
ไผ
นั่งอยู่ผู้เดียวบ่
งามบ่
แม่นเขาแล้วเขาก็ไปนั่งน้ำมันแล้ว เฮาหากนมาแต่พุ่นแหละ
แดงซ้ำทาเงา
เฮาก็ไปนั่งพักแพ
บ่ต้องใส่เพชรดอก
ว่าอยู่บ่เห็นเจ้า เฮาว่าถามอยู่
เฮ็ดเวียกช่วยเขาแล้วก็ คนล้างถ้วยล้างชามต่อเลยค่ะ
มีคนล้างอยู่ติ
เออ แต่นั่น
อยู่กับแคตตี้
โอ้โห เฮ็ดหยังไง ให้พี่น้องเขาเฮ็ด เขาก็ฮ้องว่าแม่กินเบียร์ บอกว่ากินโลด
งามแล้ว
โอเค
โอเค เรียบร้อย แม่มอนก็ออกจากเสริมสวยแล้วก็มาตลาดได้หมากเกี้ยง 2 กิโล
เฮ็ดคือเพิ่นเฮ็ด
สีแดง
อันนี้
แขววอง แขววอง ชอบแขววอง <laughs> มันทนแขวมาเด้อพี่น้องวะ
สีแดง
อันนั้น เออ อ่างเลือด
อ่างเลือด
เออ เพิ่นอ่างเลือดแล้วออกจากแขวเพิ่นน่ะ
แม่เอา
เออ มา อ่านนี่ อ่านอันนี้ เด้ๆ นี่ๆ พี่น้องนี่ ทาฝาดี ฝาดีหยังนี่
เงินถืกเลขพอดีถอนแขวมานาเบิดพอดี
แม่มอนกะทานี่แหละ ข่อยน่ะซื้ออันเทื่อละซองนี่ ซองหนึ่ง 22,000 นี่ ครีมทานาคา นี่ดิ
มันเป็นอะไรอะคะ
หน้าใส ฝาลดหยัง ได้สลัดมายุบขอบ จิว่าสิตำบักหุ่งบ่หรือหยังแหละ ไปตลาด นี่ก็ได้กระเทียมของแม่มอน ก็ได้บักนาว ก็ได้รสดีสองซอง ก็ได้ยากินพร้อม ปวดขาปวดแข้งแฮง
แม่ ไปหาเอาหมากอันนี้ใส่อันนี้ เดี๋ยวเพิ่นสิดู
อ้าว จะให้บีบเป็นใส่หั่น
มันต้องซื้อแนวคั่นเนาะ
เด้ ยากิน สี่ซอง อันนี้ 10,000 กีบ 20 บาทพี่น้อง
เอ้า มันอยากให้เฮ็ดแนวนี้ก็
แม่มอนอยู่นำยาอันนี้แหละนี่
เอ้า
ยานี่แหละ อยู่นำยานี่แหละ แต่ละมื้อนะ ได้มาได้ใช้หมากเผ็ดนี่
เอาสู่ตลาดแหละ
ฮะ
500 บาทคุณ ตามถุง
โลเท่าไหร่
500 บาท บ่ฮู้ว่าโลเท่าไหร่ มันเบิดนี่ 500 บาท
ว้าโธ่ เฒ่าเต้เขาถามว่าไผมาสั่งบักเพชรมาแต่ไสนี่โลเท่าใด อ้าว เขาสั่งมาให้เพิ่นว่าโล 50,000 โห ข้อยว่าไผบักเพชรอยู่ไสได้โล 50,000 ข้อยว่า
ดอก
เออ บักเพชรโลละแสน โลละแสน บักเพชรนี่ บักเพชรแห้งนี่โลละแสน
นั่นแหละ
อันนี้ฮะ
500 บาทสามถุงนี่
เออ ซื้อหลาย เออ ซื้อผากเมือพุ่นบ่ เออ มันแพงได้ โลละแสนปลาย
เผ็ดเธอได้จะไปขยกเขย่า
เผ็ดบ่
เผ็ดแห้งขนาด
บักเพชรอันนี้เท่าใด
โอ้
สิขั่วอยู่ โอ้ ขั่วครึ่งโลนี่
บักเพชรข่อยซื้อโลดบ่เผ็ดซื่อๆ อยู่
บักพริกจินดา บักพริกมาแต่
กินมัน
จุเพิ่นพากันมาแต่เอามาหน้าไปถอนแขวพี่น้อง พอดีแม่มอนมาฮอดหน่อยหนึ่งก็สุเพิ่นมาฮอด
สบายดีเด้อพี่น้อง
แขวซ้อนกันออกสองเล่มเลยมานาหน่อย อ่ะ คลิปนี้ก็บ่มีหยัง ลาพี่ลาน้องเด้อพี่น้องเด้อ มีหยังนี่
เอาแถวร้านเจ้า
เออ <laughs> ตะเล่มละแสน บางแขวน้อยๆ หนึ่ง
หักตัวหนึ่ง มันบัดตายไปแขวเล่มสองน่ะ
แกงขึ้นหลังคา
ยาวเนาะ มันยาว
หนูเอ้ย มึงเอาแขวกูเด้อ กูเอาแขวมึง เปลี่ยนกันว่าสิ มันจะได้แขวน้อย
มันหักมน
แกงขึ้นหลังคา
คันออกคือแนวนี้แหละ เปลี่ยน ใครแน่คันออกแบบนี้นะ
เดี๋ยวมันก็หลุดดอก
เอา โอเค พี่น้อง บาย